สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ย่าก็มาเตรียมอีกแล้วนะคะ นี่ เตรียมทำอะไรเนาะ นี่นะคะ กระชาย พริกขี้หนู มะกรูดหั่นฝอย หอมแดง ตะไคร้นะคะ นี่ไอ้ที่อยากนำเสนอมากๆ นี่คือตะไคร้ที่ต้นที่ย่าปลูกนะคะทุกคน มันงามมาก นี่ไปเด็ดไปตัดมากำหนึ่งเลยค่ะ เตรียมนะคะ เตรียมจะสับปลาร้าของภาคกลางอีกนะคะ วันนี้เตรียมก่อนนะคะ พรุ่งนี้ถึงจะทำนะคะ พรุ่งนี้หลังจากไปวิ่งส่งนมแล้วก็จะมาทำนะคะ ก็แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ให้ย่าสักหนึ่งไลค์นะคะ ถ้าชอบอกชอบใจก็ช่วยกดไลค์ให้ย่าสักหนึ่งไลค์นะคะ นี่ย่าจะนำเสนอนะคะ นำเสนอมากๆ ก็คือตะไคร้นะคะ